คุณยายเก็บชะอม เขาถอนกล้าอยู่ข้างหลังยาย ทุ่งนาข้างๆ กำลังถอนกล้าดำนานะคะ บ้านสวนนะคะ เดี๋ยวหมดหน้าฝนก็จะย้ายมาอยู่บ้านสวนแล้วนะคะ ดูเครือถั่วเราอยู่ตรงกลางปลูกไว้บ้านสวน ข้างบ้าน ถอนกล้าดำนาอยู่นู่นนะคะ ทุ่งนาข้างๆ แก้วมังกรเรากำลังออกรากเกาะเสานะคะ เสารั้วเรา ข้างล่างนะยาย ยอดข้างล่างนะ ข้างบน อันนี้ อันนี้ต้นพะยุงนะคะ พะยุง ต้นพะยุง เราปลูก ปลูกแซม เหมือน เหมือนต้นนี้จะ ไอ้ชะอมต้นนี้เหมือนจะตายตอนนั้นเราก็เลยเอาพะยุงมาแซม พอปลูกพะยุงแล้วไม่ตายนะคะ ชะอมงอกงามเฉย อันนี้ต้นมะเขือพวงนะคะ อันนี้ขาที่เราขยายไว้ แก้วมังกร กำลังไอ้นั่นนะคะ กำลังแตก นี่นะคะ ให้มันเกาะเสารั้วปูนเรานะคะ อันนี้ต้นพริกกำลังออกดอก พริกอันนี้ อันนี้ต้นไอ้ลูกท้อนะคะ หรือมอนไข่ เอาเมล็ดมันมาหยอดไว้กับต้นพริก กำลังสวยนะคะ อันนี้ต้นมะพร้าว ต้นมะเขือพวงนะคะ อันนี้ต้นหน่อไผ่บงหวานนะคะ อันนี้หญ้ากินนี่ที่เราปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ให้ไอ้สัตว์เลี้ยงกิน ต้นมะพร้าว หญ้ากินนี่ อันนี้มะเขือพวงนะคะ ดูหญ้ากินนี่สีม่วงเรา อันนี้หญ้าเนเปียนะคะ ต้นมะพร้าว อันนี้ ต้นอันนั้นนะคะ ขามป้อม ดู แมลงดำน้ำเล่นงาน ยอดไหม้หมดเลย ยังไม่ได้มาตัดให้สัตว์เลี้ยงนะคะหญ้า ดูมะม่วงโดนไอ้นั่น โดนแมลงกัด ยอดอ่อนขาดหมดเลยนะคะ อันนี้ก็หญ้ากินนี่สีม่วงนะคะ สูงท่วมหัวละ ดูมะม่วงเรา นาข้างๆดำเมื่อวานนะคะ ยังไม่ติด ดูมะม่วง มะม่วงนะคะ ลูกหนึ่งอยู่นู่น ดู หญ้างามมากเลย หญ้ากินนี่ คลองน้ำนะคะ บ้านสวนเรา